สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ โครงการคนละครึ่ง 5 พฤศจิกายน 5 ทุ่ม ได้สิทธิ์แล้วไม่ใช้จ่ายถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะครับหมอชาติอยากเล่าวันนี้มีรายละเอียดให้พี่น้องอสมฟังนะครับ วันนี้วันที่ 4 พฤศจิกายน 2563 แล้วนะครับ ใกล้งวดเข้ามาทุกทีแล้วนะครับกับโครงการคนละครึ่งรอบที่ 2 เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เนื่องจากกระทรวงการคลังได้ประกาศชัดเจนแล้วนะครับว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง ลงทะเบียนก่อนวันที่ 23 ตุลาคม 2563 นะครับ ซึ่งตอนนั้นเปิดให้ลงทะเบียนแล้วตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมเป็นต้นมานะครับ ท่านก็จะได้รับ SMS ยืนยันสิทธิ์ หากท่านไม่ไปใช้สิทธิ์นะครับ ก็คือไม่ไปใช้จ่ายอะไรเลย ภายใน 14 วันนะครับ ก็นับแล้วก็จะตรงกับวันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 ครับ การใช้จ่ายตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มนะครับ วันที่ 5 พฤศจิกายน 5 ทุ่มนะครับ ท่านไม่ไปใช้ ท่านไม่ไปจับจ่ายใช้สอย ท่านไม่ไปใช้สิทธิ์นะครับ ท่านจะถูกตัดสิทธิ์และไม่สามารถจะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนี้ได้อีกนะครับ และก็กระทรวงการคลังนะครับ มีแผนจะเปิดให้พี่น้องคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ได้ลงทะเบียนเก็บตกนะครับ ในกลุ่มที่ตกหล่นรอบที่2นะครับ ก็คาดว่าประมาณวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะครับ ดังนั้นอย่าลืมนะครับพี่น้องครับ ใช้สิทธิ์ก่อน 5 ทุ่มวันที่ 5 พฤศจิกายน แล้วก็เก็บตกนะครับ กลุ่มตกหล่นคาดว่าจะประมาณวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ ถ้ายังไงแล้วพี่น้องอสมก็รอฟังข่าวให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าทางกระทรวงการคลังจะเปิดลงทะเบียนรอบที่ 2 นี้วันไหนกันแน่นะครับ ก็ขอให้พี่น้องอย่าลืมนะครับไปใช้สิทธิ์กันนะครับ เหลืออีกเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ เราจะได้ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะครับ โครงการคนละครึ่งในวงเงินนะครับ รัฐช่วยครึ่งหนึ่งก็คือ 3,000 บาทนะครับ เราช่วยครึ่งหนึ่งก็คือ 3,000 บาทนะครับ จับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าในกลุ่มรายย่อยนะครับ ร้านค้าที่ลงทะเบียนไว้ตามโครงการคนละครึ่งนะครับ เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ พี่น้องอสมครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่า แล้วก็ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เมื่อท่านกดติดตามแล้วนะครับ ท่านก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสม ที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปนะครับ หรือหากว่าพี่น้องอสม อยากจะให้หมอชาติมาคุยมาเล่าเรื่องอะไรแล้วนะครับ ก็ให้เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องอสมทุกท่านนะครับ ที่ได้รับชมรับฟังนะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ